มาร่วมทำบุญตักบาตรมาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมในเช้ามื้อนี้ ภายใน3มื้อที่ผ่านมานะท่านพระอาจารย์วิสุทธิ์จารุวัณโณได้นำพี่น้องบ้านเกิดเฮาบ้านไกลเรือนเคียงนะลูกหลานที่เดินทางมาจากกรุงเทพกรุงไทยได้ทำบุญทักษิณาทานนะเพื่ออุทิศให้กับพ่อกับแม่กับปู่ตายายนะบุคคลนั้นเป็นที่รักของญาติโยมนะที่ได้ล่วงลับดับขันธไป นะซึ่ง2 วันที่ผ่านมากับพี่น้องบ้านเฮาก็ทำบุญหลายหลายนะเมื่อวานก็อ่านจนเมื่อยจนตาลายเนาะ เมื่อนี้ก็ นะก็มีญาติธรรมนะญาติโยมที่ได้ทำบุญทักษิณาทานนะให้อุทิศให้กับพ่อกับแม่กับปู่ตายายยายมานะตาม กำลังศรัทธาของแต่ละคนแต่ละท่าน ก็จะได้อนุโมทนา ดังต่อไปนี้ก็อนุโมทนาบุญนะครับคุณแม่กำแสงสิงห์พร้อมกับครอบครัวนะอุทิศให้กับคุณพ่อ พัววงศิลป์คุณแม่คำวงศิลป์นะคุณพ่อเฉลิมวงศิลป์เด็กชายน้อย เด็กชายน้อยเด็กชายเล็กนะแสงสิงห์ และก็คุณแม่พลอยมิ่งเมืองนะอนุโมทนาเด้ออนุโมทนากับหลวงน้านะครับพระอาจารย์ชัยยศ ชัยธรรมโมนะเกิดบัวทองนะอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครราชสีมานะอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับพ่อบอลเกิดบัวทองนะนายสิทธิโชคนะและว่าบรรพบุรุษนะครับเกิดบัวทองนะครับผมอนุโมทนากับหลวงน้านำอนุโมทนาบุญกับคุณวัชระโสดาวาปีนะคุณเอ็มอมร นะคุณเอ็มออนนะโสดาวาปีเด็กหญิงรัตนาพรโสดาวาปีร่วมทำบุญงานปริวาสกรรมวัดป่าศรีอรุณจำนวน 1,500 บาทนะอนุโมทนาบุญกับครอบครัวโสดาวาปีน้ำเด้อ นะพระอาจารย์เสกสิทธิ์นะครับที่ตาธรรมโมนะทำบุญอุทิศให้กับโยมแม่สมศรีพรหมแสงโยมตามีบุญเชิญและก็ญาติๆพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์เสกสิทธิ์นะครับผม อนุโมทนาบุญนะกับนายวีรศักดิ์นะแสงสุข นะถือว่านอแสงสอเสือเนี่ยเนาะ
สงสัยเพิ่นลืม มื้อนี้ลืม
นะพร้อมครอบครัวนะทำบุญร่วมทำบุญ นะอุทิศให้กับญาตินะก็คือมี นางมีธารา นาย เขียนแสงสุขและก็นายแห้ม นะนายแห้มนอบงคำจันทร์ นะการอนุโมทนาบุญกับคุณวีรศักดิ์ อนุโมทนาบุญนะกับคุณพ่อทองลาพรมตานะคุณแม่นอมกิ่งมณี นะร่วมทำบุญ 2,000 บาทคุณณรงค์ คุณชนิพรแสงสิงห์นะร่วมทำบุญ 3,000 บาทอุทิศแด่คุณแม่เรียนนะอุทิศให้กับคุณแม่เรียนพรมตาคุณพ่อสุนทรกิ่งมณีนะคุณพ่อมนตรีแสงสิงห์ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องที่ร่วงลับไปนะครับรวมแล้วทั้งหมดนะครับเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทอนุโมทนาบุญกับ ครอบครัวพรมตาเด้อ แล้วก็หลายๆท่านที่ได้อ่านรายนามไปเมื่อกี้ เด็กชายนะ ศิรวิทย์นะ เด็กชายศิรวิทย์ เด็กชายสิรินัทนะ ทิศรักษา อุทิศทำบุญอุทิศให้กับคุณแม่เรียน พรมตา อนุโมทนากับหนุ่มน้อยนะครับ ทั้งสองคนนำเนาะ อนุโมทนาบุญกับนาง